สี่บทเรียนที่ชีวิตมอบให้ หนึ่ง อย่าแคร์คำคน คนบางคนนั้นเป็นประเภทผีเจาะปากมาพูด อยากพูดอะไรก็พูดไป ไม่สนใจหัวใจคนฟัง ยิ่งพูดถึงคนอื่นในแง่ร้ายแล้วก็ยิ่งถนัด พูดถึงใครในแง่ดีนั้นพูดไม่เป็น รู้เรื่องของชาวบ้านมากกว่าเรื่องของตัวเอง เก่งแต่กับเรื่องของคนอื่น บทเรียนชีวิตสอนกับเราว่าเราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ไปได้พ้น วิธีการแก้ไขก็คืออย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนพวกนี้ โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้จักเราดีพอ แต่กลับพยายามจะอวดอ้างว่ารู้จักเรามากกว่าใคร เราบังคับปากคนให้พูดหรือไม่พูดอะไรไม่ได้ แต่เราสามารถบังคับใจอย่าไปให้ราคา สอง สุขภาพที่ดีคือที่สุด ทุกความฝันที่เรามีจะสูญสิ้นลงทันทีเมื่อสุขภาพของเรามีปัญหา รวยเป็นร้อยล้าน ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลมีประโยชน์อะไร สมองปราดเปรื่องคิดออกบอกได้ แต่กินข้าวทางสายยาง ผมว่าไม่มีใครสนใจ ถ้าสุขภาพดีทุกอย่างในชีวิตของเรายังมีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพเมื่อไหร่ ขอแค่คิดให้มีลมหายใจอยู่ต่อไปได้ มันก็เพียงพอแล้ว บทเรียนชีวิตสอนกับเราว่าให้รักษาสุขภาพเขาไว้ ก่อนมันจะสายเกินไป จนเรียกสุขภาพที่ดีกลับมาใหม่ไม่ได้ สายเกินกาล สาม ความดีแลกความรักไม่ได้ ถ้าเขาจะรักต่อให้ไม่ทำอะไรเขาก็รัก แต่ถ้าเขาไม่มีใจต่อให้ทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่รักเราอยู่ดี บางทีความดีก็แลกกับความรักไม่ได้ เพราะชีวิตมันไม่ใช่บัญญัติไตรยาง ให้หัวใจเข้าไป เขาก็ต้องให้หัวใจกลับมา จริงใจกับเขา เขาก็ต้องจริงใจกับเรา ซึ่งมันไม่ใช่ บทเรียนชีวิตสอนกับเราว่า ใจแลกใจอาจจะใช้ได้แค่กับคนบางคน ใจเรานั้นมีค่า ใช่ว่าเขาจะเห็นคุณค่าของใจเราได้ทุกคน สี่ เหนือฟ้ายังมีฟ้า อย่าคิดว่าเก่ง อย่าคิดว่าใหญ่ คลื่นลูกใหม่เข้ามาแทนที่คลื่นลูกเก่าได้เสมอ แต่ก็ไม่ใช่ดูได้ คิดว่ายังไงก็อยู่ไม่ได้ตลอดเลยปล่อยเลยตามเลย ต้องหมั่นพัฒนาตัวเองให้เก่งกว่าเก่า ทำตัวเราให้ดีกว่าเดิม อย่ายอมตกรุ่น ตกชั้น ตกยุคสมัย ให้เด็กเขาข้ามหัวไปง่ายๆ แต่ก็ไม่ใช่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่จนไม่มีใครสามารถแทนที่ได้ บทเรียนชีวิตได้สอนเอาไว้ว่า ถึงสูงเท่าไหร่ก็ยังต่ำกว่าฟ้า ต่ำอย่างไรก็ยังสูงกว่าดิน เล็กยังไงก็ใหญ่ที่ใจ ใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลก